ยาดีเด้อพี่น้องเนี่ยเด้อ เอาสูตรยาดีมาบอกนะครับอันนี้แก้หอยคันนะครับ ถ้าจะไปหาปลาถ้ามีหอยคันนะเอาเอาใบมันก็ได้ ใบมันก็ได้ครับมาขยี้ขยี้ใส่แฟบนะครับไม่ไม่มีแฟบก็เอาแต่ใบก็ได้ทาถูตามแขนตามขาแล้วก็ใส่กระเป๋ากางเกงนะครับลงน้ำครับผม ไอ ในมันแห้งๆก็ได้เด้อพี่น้องเด้อตำครับตำก็ได้ ผู้ใดเบิ่งอยู่นี่นี่คือยาแก้หอยคันนะครับเด้อผม ผมใส่มาแล้วได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ต้นละหงนะครับต้นละหงครับผม แก้หอยคันนะครับ ล้างรถพี่น้องล้างรถมาขึ้น ล้างรถครับล้างรถ ได้ขึ้นคงจะเป็นเย็นนะครับผมได้เวลาพักผ่อนครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง ทางช่อง YouTube นะครับชีวิตหลังพวงมาลัยต้องมีสติครับผมกับเพจครับผมชีวิตหลังพวงมาลัยต้องมีสตินะครับผม เข้ามาแล้วพี่น้อง เข้ามาในโรงงานแล้วครับผม ทาขึ้นน้ำตาลเนาะครับเนาะ แต่ว่าจักสิได้ขึ้นจักทุ่มนะครับสิได้นอนบ่มื้อนี้ก็ได้ อันนี้มันเป็นบ่อน้ำอย่างเพิ่นบ่พี่น้องแต่ว่ามันมีนกเป็ดน้ำหลายหลายครับ พุ่นน่ะตัวนึงอยู่กลางน้ำครับตัวน้อยๆพุ่นน่ะพี่น้องเห็นบ่ มีสู้ไปเบิ่ง ลอยน้ำอยู่ครับ ตัวดำๆนะครับ อาจสิเป็นท่อน้ำอหย่างของเพิ่นจักอย่างนี่แหละครับปล่อยเนาะปล่อยนี่นะครับ ฟังผลการลงน้ำตาลด้วยกันครับ ฟังนี่ก็ทาขึ้นน้ำตาลนะครับเพิ่นซีดบ่พี่น้องมันเลยซ่านะครับ ฝนมาแล้วเด้พี่น้องพูดอะ มืดแล้วครับ ถ้าสิได้ขึ้นงานละแม่นละพี่น้องเอ้ยจัก อันนี้นะครับ ฟ้าวครับอันนี้ขึ้นแล้วแล้วย่านอันย่านน้ำตาลเพิ่นเปียกเนาะ มาแล้วพี่น้องแหลมาแล้วครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตอนเพิ่นขึ้นนะพี่น้องนะครับคุ้มผ้าใบนะครับ อันนี้ผมมาลอกฟิล์มออกใหม่นะครับนี่ ที่แรกมันอันนี้เนาะพี่น้องเนาะมันมันฟิล์มมันเสียนะครับมันเบิ่งบ่เห็นผมก็เลยเอาคัตเตอร์ขูดออกใหม่ คัตเตอร์ขูดออกนะครับเพราะมันได้เหลียวเห็นนะ เช็ดกระจกเช็ดหยังไหมเนาะพี่น้องเนาะ ถึงจะเก่าแต่ก็ใสนะครับ ฝนมาพี่น้องเอ้ยบ่ได้บังความวุ่นวายเกิดขึ้นครับพักกันแตกเขาห่มกันบ่เนี่ย ผมกับปูพยางเลยว่างั้นเนี่ย ล้มมาแล้วครับบ่เนี่ย แตกออกคนละทิศละทางครับ โอ้ฝ่าเหลี่ยมบ่ได้เห็นฝ่าเหลี่ยมบ่พี่น้อง ตาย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  โอ้ยอย่าเฝ้าตกเด้อให้ไหนเขาซ่องกันเด้อคุณครูบาอาจารย์นะ มันเป็นซ่องน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งดูเขาเจ้าเขากันนะมองได้เขาได้เขาเลยครับ เขาว่าเขาทำอะไรเปียกแค่ละ เพราะฝน เพราะฝนอย่างเดียวครับ ขั้นใดเขาห่มมาได้อันตรายเลยพี่น้องให้เปียกแค่ละผม ผมก็ พอถึงไว้ผมก็จวดเพื่อนแล้วครับอยู่บ่ได้ครับเดี๋ยวมันจะเปียกฝนพี่น้อง ลงเม็ดแล้วลงเม็ดแล้ว เจ้าที่มาพี่น้องโอ้โหความวุ่นวายจึงมันเกิดครับ เบิ่งเด้อครับเด้อ ตั้งคนกับตั้งอยากเขาโฮมนะครับ ผมว่าแม่นั่น ตำรวจจับไฮโลนะครับว่าคันเลย พูดอะ ว่าแม่ตำรวจจับไฮโลนะครับเมื่อกี้เลย อันนี้ก็คุ้มผ้าใบอย่างนี้นะครับ ตกแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ละ พอฝนตกเม็ดฝนถือหัวซ้ำนั่นนะครับแตกออกคนละทางเลยเมืองทางนั้นแล่นขึ้นรถก็ลืมลำลืมลำเลยครับ กลัวพื้นมันเปียกนะครับถ้าพื้นเปียกแล้วมันขึ้นของไม่ได้ครับ ลงเม็ดเลยพี่น้องฟ้าเหลี่ยมเลยเห็นบ่ โอ้ยอุตส่าห์ล้างรถหมู่บ้านเลยครับ เพื่อนมาว่าดอกย่านย่าน ย่านมันเปียกแล้วมันขึ้นงานบ่ได้นะมันเสียเวลานะครับต้องเซ็ตอีก และแล้วเขาก็มาครับผม เจ้าที่มา แตกออกคนละทิศละทางนะพี่น้องเอ้ยย่านรถเปียกครับ ผมว่าเป็นคนตำรวจจับวงไฮโลว่างั้น ตกแล้วครับ ตกแล้วพี่น้องตกแล้ว ผมปูพยางเมื่อกี้ก็ได้เก็บพยางนะครับ ตกบ่ว่าดอกล้มพร้อมไปแล้วกระบะมันเปียกมันมันสิขึ้นยากนะครับ ฝนมาแล้ว